ถึง Value Investor นะครับว่าเราเป็นวิธีการลงทุนยังไง นะครับผมมีหลักการง่ายๆอย่างนี้ สิ่งแรกที่ผมทำก่อนนะ ผมจะเลือกบริษัทดี เข้ามาใน เออผมไม่ได้เอาแฟลชไดรฟ์มา ผมว่าผมจะแชร์ list หุ้นสักหน่อยหนึ่ง ลืมออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกผมไปเอาให้ไหม อยู่บนรถ มี list หุ้นที่อยากแชร์ว่าเออ list หุ้นพวกนี้ลองเข้าไปดูซิว่าเผื่อราคาลงมาคุณจะได้เข้าไปซื้อ แชร์เฉยๆนะ นะครับ ผิดห้ามว่านะ <laughs> เลือกบริษัทดีก่อน เลือกให้ได้ก่อนนะ บริษัทดีเป็นยังไง อ่าแล้วก็ซื้อหุ้นถูก ซื้อหุ้นตอนที่ราคาถูกนะครับ แล้วก็ถือหุ้นยาว กระจายความเสี่ยงแบบ Focus นะครับ แล้วก็อันที่ ห้า ติดตามผลการดำเนินงาน กุญแจสำคัญของความสำเร็จของนักลงทุน วี ไอ เนี่ยคือพยายามจะลดความเสี่ยงและเพิ่มผลตอบแทนนะครับ ไม่ใช่เพิ่มความเสี่ยงและเพิ่มผลตอบแทน แล้วก็ไม่ใช่เพิ่มความเสี่ยงแล้วไปลดผลตอบแทนนะครับ พวกเราพยายามจะทำทำยังไงครับ พวกเราพยายามจะไปเพิ่มความเสี่ยงด้วยการลงทุนหุ้นที่โคตรโคตรจะเสี่ยงเลย แต่ลดผลตอบแทน ถูกปะคือพวกเราจะพยายามเก็งกำไรแบบนั้นไง แต่ว่าจริงนักเก็งกำไรที่ดี หรือว่านักลงทุนที่ดีก็คือต้องลดความเสี่ยงเพิ่มผลตอบแทน ความสำเร็จของการลงทุนในหุ้นขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับความทุ่มเทของนักลงทุนในการที่จะหาความรู้ เพื่อจะลงทุน สำคัญที่สุดคุณต้องหาความ รู้ ความรู้มีอยู่ที่ไหน มีอยู่เต็มไปหมดเลย คว้าได้ไม่เหมือนสมัยก่อน นะครับ วันนี้ความรู้เต็มไปหมดเลย แล้วมีคนพูดเยอะมากเลยว่าคนสมัยก่อนเนี่ยลงทุนในหุ้นแล้วประสบความสำเร็จ เพราะว่าเขาอยู่ในสมัยก่อน สมัยนี้ไม่ได้แล้ว สมัยนี้ต้องคริปโต ผมก็ได้ยินมาอย่างนี้ แล้วผมโตมา ตอนเริ่มทำงาน ผมก็พูดประโยคนี้กับคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันว่า จะให้รวยเหมือนป้าป๊าหม่ามาที่จบป สี่ ได้ยังไง วันนี้มันไม่เหมือนกับวันนั้น แล้วเราก็ได้พบว่า มันไม่เป็นเช่นนั้น มันอยู่ที่ตัวเรา เด็กรุ่นใหม่ก็จะบอกว่าจะไปเหมือนพ่อแม่ได้ยังไง เมื่อพ่อแม่สมัยก่อนไม่ได้อยู่เป็นสังคมแบบนี้ เดี๋ยวนี้มันแข่งขันกันเยอะ คือพ่อแม่ก็อยากจะบอกมึงเหมือนกันว่า เมื่อก่อนก็เยอะ เมื่อก่อนนี่กูหมอเผื่อซื้อหมอนใบมา กูยังรวยได้เลย มึงแม่งอยู่บนฟูกไม่รวยได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีคลิปอันนึงที่ดีมากเลยอ่ะ คือแต่พูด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 ออกอากาศไม่ได้อะเขาบอกว่ามึงเกิดเป็นลูกคนรวยหากไม่หัวจนเกินไปมึงก็ไม่มีวันจนอ่ะ มึงเป็นลูกคนรวยหากมึงไม่หัวจุดจุดจุดเกินเกินไป มึงไม่มีทางจนอ่ะ มึงเข้าใจปะ มันพูดอย่างนี้เลยนะ ซึ่งจริงเว้ยว่ะ จริงว่ะ มันมันเป็นคลิปไวรัลเอ่อไวรัลที่ ไวรัลเด็ไวรัลที่ที่ที่คนดูเยอะมากเลยนะแล้วเป็นประโยคโคตรทองเลยอ่ะ คือแม่งรวยแล้วยังงี่เง่าอีกอะไรก็ตบกระบาลแม่งเลยไอ้คนจนนี่แม่งยังอุตส่าห์พยายามจะทะเยอทะยานขึ้นมาได้ นี่คือสิ่งที่มิอยากบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ ที่ความรู้นะ ต่อให้เราแย่ขนาดไหนก็ตามต่อให้เราเกิดมาเราไม่ได้นับนับนับหนึ่งนับศูนย์ เกิดมาเรานับเจ็ดนับแปดหรือบางคนนับติดลบแต่ถ้าเราหาความรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยความรู้ด้านในก็ได้ มีใครไปดูคลิปอีคิไกของผมบ้างยังฮะ ผมว่าผมเข้าใจอีคิไกจนเอามาพูดได้ดีที่สุดในคลิปที่ทำเรื่องอีคิไกกับคนอื่นทำ เพราะผมเจออีคิไกของตัวเอง ผมก็เลยเอามาแชร์ เอามาแชร์ซึ่งอีคิไกเนี่ยผมอ่านมาตั้งนานแล้วแต่มันเพิ่งออกมาเป็นหนังสือในเมืองไทยเพิ่งมาพูดกันแต่ออกมาตั้งนานแล้วแล้วผมก็นั่งคิดอยู่ตั้งนานแล้ว และอีคิไกเนี่ยมันคือมันคือการค้นพบตัวเองที่แท้จริง ว่าคุณจะทำอะไร ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยคุณอยากเป็นอะไร แล้วถ้าคุณเจอตรงนั้นนะโคตรจะมีความสุขเลย แล้วคุณก็มุ่งไปสู่ในจุดที่คุณอยากจะเป็น ลองไปดูนะลองไปดูนะครับแล้วลองหาอีคิไกของตัวเองดู Atomic Habit นี่ก็น่าสนใจนะครับ เด็กน้องอายุสิบหกกำลังสวยมาก นิสัยเล็กๆเปลี่ยนชีวิตของเราได้ นิสัยเล็กๆเปลี่ยนชีวิตของเราได้หาความรู้วันละนิด ผมไม่ได้วันหนึ่งผมไม่ได้อ่านหนังสืออะไรเยอะนะครับอาทิตย์หนึ่งก็อ่านเล่มหนึ่ง YouTube ก็ดูไปเรื่อยๆไม่ได้เยอะอะไรมากมายถามว่าดู ไอ้ Moon Knight ก็ดูนะอะไรบันเทิงก็ดูนะ Moon Knight เพิ่งดูจบไปนี่กำลังดู Miss Marvel อยู่ ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ นะครับสู้แต่ผมชอบไอ้นี่ ไอ้ Hawkeye มันน่ารักหนังมันหนังมันเป็นซีรีส์ที่น่ารักนี่กำลังรอดูอะไรอ่ะไอ้ไอ้ตอจะเข้าละ Love and Thunder มีเทพซุสด้วยไปกันใหญ่ละ Multiverse มันไปกันใหญ่ละ แต่ก็สนุกดีถามว่าดูไหมดูแต่ถามว่าหาความรู้หาหาวันละนิดวันละนิด Atomic Habit ไงหาวันละนิดวันละนิดเดี๋ยวคุณก็ได้ความรู้มากขึ้นผมติดตามช่องวิทยาศาสตร์อยู่ช่องนึงอยู่ว่าทำไมเวลาแต่ละคนไม่เท่ากันอะไรเงี้ยเฮ้ยฟังเฮ้ยเออว่าทฤษฎีฟิสิกส์แม่งทำไมยุงถึงยุงถึงบินบนรถเราได้ มันเป็นคำถามที่น่าหาคำตอบมากเลยทำไมขวดกระป๋องโค้กต้องเป็นทรงกลม ทำไม ทำไมข้างล่างกระป๋องโค้กต้องเป็นรอยโค้ง เป็นหลุมใต้กระป๋อง เพื่ออะไร เออมันคือบางทีพอเราไปหาคำตอบแล้วมันสนุกนะ มันเป็นมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจง่ายมากเลยแต่คุณไปพอไปคุณไปศึกษาเรื่องพวกนี้ทำทำไมไอ้หลุมดำเป็นยังไงอะไรเงี้ยโลกมันดึงดูดซึ่งกันและกันได้ยังไงดาวฤกษ์เกิดขึ้นมาได้ยังไงโอ้การศึกษาไปศึกษามาเข้าใจธรรมชาติขึ้นเยอะเลยว่าถ้ามีเอเลี่ยนจริงๆ ถ้ามันเจอเรา ชิบหายแน่นอน เหมือนเราถ้าเราไปเจอโลกที่มีชีวิตอยู่ แล้วมีธรรมชาติที่เราไปทำหาประโยชน์ได้เชื่อเลยมนุษย์จะไปทำลายดาวนั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเตรียมดูได้ต่อเลยว่านั่นคือมันสัญชาตญาณของพวกเราคือจอมทำลาย มนุษย์เนี่ยจอมทำลายนะครับ พวกเราเป็นครองโลกได้เพราะเราทำลายผู้อื่นนะครับ มนุษย์เมื่อก่อนเนี่ยมีหลายสปีชีส์นะครับ ไม่ใช่เฉพาะโฮโมเซเปียนนะใครอ่านหนังสือเรื่องโฮโมเซเปียนบ้าง มันจะมีเผ่าพันธุ์มนุษย์เยอะแยะไปหมดเลย แล้วโฮโมเซเปียนไปที่ไหนเนี่ยฆ่าเรียบ พวกเราเนี่ยแหละครับ เก่งมากในการทำลายล้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีทางเลยที่โฮโมเซเปียนจะขาดสงครามได้ ยังไงก็ต้องมีสงคราม เพราะสัญชาตญาณ ดี เอ็น เอ มันถูกฝังสงครามเข้าไปในสมองแล้ว คืออยากเป็นใหญ่ อยากครองอำนาจ อยากจะเป็นธรรมชาติของมนุษย์ไปแล้วอะนะครับเขาเข้าใจมันนะครับ ธรรมชาติของพวกเรา เราก็หน้าที่ของเราก็คือทำตัวให้ดีที่สุด ขั้นแรกของการเลือกหุ้นพื้นฐานดีนะครับ อย่าไปคาดการณ์ว่าอนาคตจะเป็นยังไงครับ เตรียมตัวหาบริษัทที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ เมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแล้วเขารอด คิดไว้อย่างนี้เสมอนะครับ ในโลกของความเป็นจริงนะครับ กระจกมองหลังชัดกว่ากระจกมองหน้านะครับ ในโลกของ business ที่แท้จริง ในโลกของการลงทุนที่แท้จริง กระจกมองหลังสำคัญกว่า นั่นหมายถึงว่าดูผลประกอบการย้อนหลังสำคัญกว่ามองไปข้างหน้า สังเกตไหมเวลาเรา discuss ไปข้างหน้า ไม่เคยมีคำตอบที่ถูกต้อง จริงไหมคุณลองมองสิ เซเว่นอีเลฟเว่น ปีหน้ากำไรจะเป็นเท่าไหร่ นั่ง discuss กันให้ตายก็ไม่ได้ตัวเลข แล้วก็ไม่มีใครถูกด้วย อีกสิบปีข้างหน้า เซเว่นอีเลฟเว่น จะอยู่รอดอยู่ไหม ไม่รู้ ไม่มีใครตอบได้ แล้วไม่รู้ด้วยว่าสุดท้าย เซเว่นอีเลฟเว่น อาจจะมาขายรถไฟฟ้าก็ได้ สุดท้าย เซเว่นอีเลฟเว่น ในอนาคตอาจจะขายถึงขั้นโลงศพและพวงหรีด ทำร้านซักรีด ทำมันทุกอย่างเลย เพราะตอนนี้ โอ อาร์ ไปซื้อไอ้นี่แล้วใช่ไหม ร้านซักรีด สุดท้ายปั๊มน้ำมัน จะทำร้านซักรีดเว้ย แล้ว แล้ว แล้วไอ้ร้านเดิมทำไงอ่ะ <laughs> ที่ ที่อยู่ในปั๊มปตทอยู่ตอนนี้ที่เป็นครัวเขาว่าร้านอะไรอ่ะ ซักรีดดังๆอ่ะ ตั้งหัวอะไรไม่ใช่เป็นร้านทอง <laughs> มันมีร้านซักรีดเก่าๆอ่ะร้านนึงอ่ะที่ไปอยู่ในปั๊มปตทแล้วอันนี้ไปร่วมมือกับอีกยี่ห้อหนึ่งเอาตายแล้วสิทำไงดีวะซักผ้า เออ คือตอนนี้เขาพยายามจะหาเพื่อจะเข้าไปเติมพาซ่าของเขาถูกป่ะในปั๊มน้ำมันเพราะปั๊มน้ำมันเขารู้ว่าในอนาคตมันจะไม่รอดเพราะจะไม่มีคนรถเข้าไปเติมน้ำมันวันนี้ผมก็ขับรถไฮบริดไม่เคยเติมน้ำมันเลยโชคดีมากเลยซื้อก่อนไปกับออฟฟิศใช้รถไฟฟ้าอย่างเดียวเลย มีความสุขมากไม่เคยเติมน้ำมันเลยนานๆทียังคิดอยู่เลยน้ำมันจะบูดไหม
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
น้ำมันเปิดมาถ้าถ้าถ้ามันต้องใช้จริงๆจะระเบิดเปล่าวะทิ้งไว้ตั้งหกเดือนเลยยังไม่ได้ใช้สักหยดเลย ก็แค่ไปกลับไปกลับออฟฟิศอะสามสิบโลอะรถมันขับได้ห้าสิบโลอะโดยใช้ไฟฟ้าล้วนอะรถเครื่องแทบไม่ได้สตาร์ทเลยผมเลยจำเป็นต้อง ต้องยอมสตาร์ทเครื่องในบางครั้งอะเพื่อให้น้ำมันมันได้ใช้บ้างแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เติมน้ำมันมานานแล้วนะครับสังเกตที่ดีแต่พอเรามองย้อนหลังเราเห็นชัดไหมครับเพราะมันผ่านมาแล้วไงเราเห็นใช่ไหมว่าเฮ้ยบริษัทนี้ มันดีมาก่อนนะ คุณรู้แบบว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์กว่าจะซื้อหุ้น Apple เนี่ยไม่ได้ซื้อตอนสตีฟ จ็อบส์ตั้งบริษัทนะครับ เขามาซื้อตอนสตีฟ จ็อบส์ตายแล้วนะ แล้วเขาก็คิดว่าแบรนด์ Apple เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่ยั่งยืนแล้วเขาเลยไปซื้อ โคคาโคล่าเนี่ยเปิดมาตั้งนานเขาเพิ่งไปซื้อวันนี้ก็ยังถือโคคาโคล่าอยู่นะฮะอเมซอนเขาก็เพิ่งซื้อถูกป่ะแต่เวอร์ซอนเนี่ยเขาซื้อมานานแล้วเวอร์ซอนคือ เอ เอ เอส ที่อเมริกา วันนี้มาซื้อเชฟรอนถ้าใครไปดูผลประกอบการเชฟรอนจะรู้เลยว่าไม่เหมือนปตทเลย แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมวอร์เรน บัฟเฟตต์ซื้อเชฟรอนเมื่อคุณไปดูงบการเงินของเชฟรอน แล้วเทียบกับงบการเงินของปตทผมบอกได้เลยว่าบริษัทน้ำมันที่ไม่ใช่บริษัทน้ำมัน ส่วนทำได้ยังไงเนี่ยคุณต้องไปถามวอร์เรน บัฟเฟตต์แล้วเพราะผมก็ไม่เคยศึกษาเหมือนกันแต่วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาซื้อแสดงว่าเขาศึกษามาแล้วว่าบริษัทนี้มันไม่เหมือนบริษัทน้ำมันทั่วไปทำไมมันสามารถรักษาอัตรากำไรได้ดีขนาดนี้ทำไมเขาซื้อคอมพิวเตอร์ เอช พี ทั้งที่จริงๆเนี่ยเทคโนโลยีนี่มันน่าจะหายไปมันมันมันมีมีหลักและมีการของเขาอยู่เพราะฉะนั้นเลือกบริษัทที่ดีอ่ะมันคือเลือกบริษัทที่คิดว่ามันผ่านมาแล้วที่ดีและในอนาคตเราคิดว่ามันจะดีต่อไปแต่ไม่ต้อง exactly ขนาดว่าเฮ้ยมันจะยั่งยืนขนาดไหนแต่ขอมั่นใจได้ว่ามันไปได้แต่อดีตอ่ะมันเคยผ่านมากี่วิกฤตแล้วอ่ะ ถูกป่ะครับบริษัทในตลาดหุ้นไทยนะครับมีบริษัทที่เข้ามาใหม่เป็น ไอ พี โอ อ่ะคุณไม่ต้องไปซื้อหุ้น ไอ พี โอ นะผมขอร้อง อย่าลือ แล้วโบรกเกอร์ก็ให้อยู่นั่นน่ะดูเคอรี่ดิเป็นไงล่ะมึง โอ อาร์ ยังไม่ได้จะไม่รอดเลยว่าใหญ่แล้วนะ อย่าซื้อ หุ้น ไอ พี โอ ทุกตัว ก่อนเข้าตลาดถูกแต่งบัญชีทั้งหมด ถูกปรับบัญชีทั้งหมด ถูกทำให้ตัวเลขดูสวยที่สุดเหมือนประกวดนางงาม ขึ้นประกวดสวยลงมาหน้าสดเละ ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้ามันไม่ได้เจ๋งจริงมันมีหลุดมาไหมมี เช่นเมกะ เข้ามาแบบคือคือ มันก็โชคดีอยู่ไม่กี่ตัวนะแต่หลังๆเนี่ยมันชักไปกันใหญ่แล้วนะหุ้นที่เข้าตลาดมาเนี่ย มางามเลยนะสามปีกำไรติดต่อกันเข้าตลาดได้วันปีต่อมาขาดทุนอะไรของมึงเข้าตลาดปุ๊บบริหารไม่เป็นเลยเหรอ มึงอย่าเข้าดีกว่าทีหลังอ่ะ มึงกำไรของมึงนอกตลาดเถอะเข้าตลาดมาแล้วขาดทุนอย่าทำนะ แต่มันเกิดขึ้นถูกไหมมันเห็นอยู่หลายบริษัทอ่ะก่อนเข้าตลาดบวกอยู่ดีหลังเข้าตลาดไปกันใหญ่แต่มีก็บางบริษัทที่มันเฮ้ยเข้ามาแล้วมันก็ดีก็มีนะ มันมีแต่ว่ามัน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 ศึกษายากแต่มีอีกตั้งหลายบริษัทอีกตั้งสี่ห้าร้อยบริษัทที่มันไม่ได้เข้า ไอ พี โอ ถูกป่ะแล้วอยู่ในตลาดหุ้นแล้วรอบนี้ถ้ามันลงมาลืม ไอ พี โอ ไปเลยครับ มีตั้งหลายตัวไม่จำเป็นต้องไปเล่น ไอ พี โอ วอร์เรน บัฟเฟตไม่เคยซื้อหุ้น ไอ พี โอ เลย Facebook ก็ไม่ซื้อ จะไปบอกว่าให้เขาซื้อหุ้น ไอ พี โอ เขาไม่รู้จักหุ้น ไอ พี โอ คืออะไรให้แอนแอนแมนเข้ามาเขาก็ไม่ซื้อ ไอเนี่ยแอนอะไรเนี่ยก็ไม่ให้เข้าแล้วโดนตบไปบี้เละเลย กลายเป็นไอ้มดเอ็กไปเลย ตัวเหลือนิดเดียวนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาคุณดูย้อนหลังในอดีตนะครับอัตราส่วนที่ผมอยากจะให้คุณดูนี่คือ SET Index นะครับ คุณเห็นป่ะว่า SET Index มันขึ้นลงอย่างเงี้ยแต่ราคาหุ้นไม่ใช่นะ ราคาหุ้นไม่ใช่นะครับ คุณเห็น SET Index ขึ้นลงแบบเมื่อกี้เนี้ยแต่ราคาหุ้นไม่ใช่นะ เนี่ยผมจำได้เลยผมได้แถวเนี้ยหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ขอนับก่อนนะ เนี่ย แล้วคุณคิดดูดิ แม่งกี่ปีอะ ไม่รู้กี่ปีนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดขึ้นมาจากบาท เป็นสองบาท ร้อยเปอร์เซ็นต์ขายไหม ขายสิวะ ไอ้บ้ากูถือมาตั้งแปดปี กูถือมาตั้งแปดปีหนึ่งสองหนึ่งเก้าเก้าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดปีแล้วขึ้นมาสองบาท ร้อยเปอร์เซ็นต์นุ้ย ไม่ขายเหรอเป็นเราขายป่ะโอ้ยอย่าว่าแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์บาทห้าสิบก็ขายแล้ว แล้วจะซื้อคืนไหม ขึ้นมาห้าบาทซื้อคืนไหม ไม่ซื้อซื้อที่ไหนเรากูขายบาทห้าสิบ ห้าบาทซื้อเสียเกียรติ แม่ไม่ใช่มายี่สิบสามสิบโอ้แม่งมานี่แล้ว วันนี้วันนี้ขึ้นไปยี่สิบแปดแล้วยี่สิบห้ายี่สิบหกแล้ว คือ คือ ทนได้ไงอ่ะ ทนได้ไงอ่ะ เนี่ย อาจารย์นิเวศทนอยู่ตรงเนี้ย ทนตั้งนาน แล้วขึ้นมาตรงนี้แล้วอาจารย์นิเวศขายป่ะ ไม่ขายก็ถึงเนี้ย แล้วก็มีปัญหาเรื่อง good governance ผู้บริหารซื้อแมคโครแกก็ไม่ขายแกบอกว่าไม่ผิด เขาเรียกว่าอะไรนะ ไบแอสทางอารมณ์ <laughs> มีบ้างแหละแหม นะฮะแต่แกเกลียดตัวนี้มากเลยนะคือแกกับผมมาขึ้นเวทีทีไรอ่ะจะพูดกันนอกรอบนะเขาจะเถียงที่ไม่เชื่อถามแกแกจะเกลียดกลุ่มนี้มากเลย แกโคตรเกลียดเลยแกบอกว่าเป็นธุรกิจที่เอาเปรียบ คน มันธุรกิจที่จะหาเอาเงินจากเอาเงินจากแบบคนป่วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแกแล้วแล้วแล้วแกก็บอกเฮ้ยอย่างเงี้ยไม่เอาเปรียบคนเลย <laughs> เราก็ได้หัวเราะเลย <laughs> จริงเหรอ <laughs> เห็นก๊อฟกล้วยไหมเหรอก๊อฟ ก๊อฟขนมกล้วยอะไรเนี่ยบานาน่าอะไรเนี่ยเห็นก๊อฟน้ำเต้าหู้ด้วยหลังๆอ่ะ <laughs> มีก๊อฟนู่นก๊อฟนี่ไม่เอาเปรียบเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ธุรกิจเราถ้าเราเขาจะเข้าใจธุรกิจเราก็จะเข้าใจธุรกิจมันคือธุรกิจมันคือการแข่งขันในเชิงธุรกิจนะครับ อ่ะนี่ ซี พี โอ ต่อมา อันนี้เป็น โฮมโปรเฮ้ยโฮมโปรลงมาเยอะเลยเนาะ น่าสนไหม น่าสนเนาะ โฮมโปรใช้ได้เลยแต่ถ้าคุณเลือกหุ้นผิดอ่ะ มีคนถามผมนะติดอยู่เก้าสิบห้าบาททำไงดี <laughs> ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น ที ที บี แล้วเขาเปลี่ยนมาหลายชื่อมากนะเขาหลอกนักลงทุนนะเขาหลอกดาวอ่ะ เขาเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆจนเราลืมแล้วเอ๊ะเราถือหุ้นอะไรวะ มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนชื่ออีกละเปลี่ยนชื่ออีกละฉันเลยฉันเคยซื้อหุ้นตัวนี้เหรอคือมันติดจนลืมไงติดอยู่เก้าสิบห้าบาททำยังไงพูดจริงๆถ้าใครฟังผมตอนนั้นอ่ะผมบอกว่าก็เปลี่ยนเป็นแอดวานซ์เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ดีกว่าถือหุ้น นะครับหรือว่าเราถ้าเราซื้อหุ้นตัวนี้ ลากเทคนิคให้ดูด้วยนะ เนี่ยตอนนั้น ซี เอส ไอ ตั้งแต่รุ่นรุ่นเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วผมก็ลากเส้นนี้ให้ดูบอกดูให้ดีนะ ลากยังไงเนี่ย trend line เนี่ยมันคือ smooth as silk แน่นอน มัน smooth as silk แล้วผมก็ลาก trend line เทคนิคมาเป๊ะเลยนะเป๊ะมากอันนี้คือกราฟ monthly เลยนะตั้งแต่เข้าตลาดเลยอะ ตั้งแต่เข้าตลาดเลยอะลากไปลากมาพอดูกราฟข้างล่างตอนนั้นยังยี่สิบห้าบาทอยู่เลยแล้วผมอย่าซื้อนะอย่าเล่นนะหรือไม่จะคิดว่าจะขึ้นไปสี่สิบห้าบาทอย่าเล่นนะ เพราะตีกราฟมาแล้วเนี่ย มันลบห้าแนวรับ แนวรับลบห้าบาท นี่มันล้มละลายนะเนี่ย <laughs> ดูแล้วน่ากลัวนะ <laughs> อันนี้อันนี้จริงๆผมพูดจริงๆนะในตอนเมื่อแบบตอนนี้ก่อนการบินไทยมันจะมันจะร่วงตอนโควิดรอบเนี้ยคือมันดูไม่น่าใช่นะกราฟแบบเนี้ยนะครับถ้าคุณเลือกหุ้นผิดอ่ะนี่ไง อันนี้หุ้นที่คุณคิดว่าที่คุณคิดว่าดีอ่ะ วันนี้ที่เล่นกันอยู่ตรงนี้นะครับ หัวใจจะวายอ่ะเราเข้าตลาดอ่ะ ต้องมีหุ้นต้องมี ไอ พี โอ ไงหุ้นต้องมี ต้องมีจริงๆเพราะกูติดตรงนี้ กูขายไม่ได้แล้ว นะฮะ อย่างหุ้นอย่างเงี้ยคุณจะถือไหม แล้วถ้าคุณเลือกหุ้นถูกจริงๆอ่ะ มันจะมีไฮใหม่เรื่อยๆนะถึงคุณจะติดดอย อันนี้วิกฤตในแต่ละวิกฤตนะครับก่อนต้มยำกุ้ง ก่อนสับพรามสีส้มนี่ก่อนสับพรามนะครับแล้วก็ราคาล่าสุดนี่นานละนะครับล่าสุด คือถ้าคุณเลือกหุ้นดีจริงๆเนี่ย ราคาเนี่ยต่อให้คุณติดดอยอ่ะมันจะมีดอยใหม่ให้คุณหลุด หรือคุณจะถือไปเรื่อยๆมันก็จะมีราคาสูงขึ้นไปเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่ วี ไอ พยายามเลือกบริษัทที่ดี หุ้นถูกหุ้นแพงอยู่ที่จังหวะ แต่ถ้าคุณเลือกบริษัทที่ดีได้ก่อน ต่อให้มันลงมาจนคุณขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะกลับขึ้นไปสูงกว่าที่คุณซื้อแต่กำไรจะน้อยลง ให้เลือกบริษัทที่ดีในการลงทุนก่อนสำคัญนะครับ เลือกบริษัทที่ดีก่อน และเลือกบริษัทที่ดีมันไม่ได้ยากหรอก แต่ถ้าคุณเลือกบริษัทไม่ดีก็เป็นแบบนี้ไง จุดสูงสุดต่ำลงมาเรื่อยๆทุกวิกฤต เกิดวิกฤตทีนึงก็สูงใหม่ เกิดวิกฤตทีก็สูงจุดสูงสุดใหม่ฮะ แล้วก็เกิดจุดสูงสุดใหม่ไปเรื่อยๆฮะ ซึ่งจุดสูงสุดใหม่มันมักจะต่ำลงจากจุดสูงสุดเดิม อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอย่าพยายามไปเลือก หุ้นแบบนี้
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ ซี เอส ไอ Pack มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ ซี เอส ไอ ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 โทรมาได้เลยนะคะ